ตัวใหญ่ๆนะดูดูนี่ใส่ชุดแต่เอาตัวต่ใหญ่ต้นเหลืองเฉตรตงกต้องซือำลังแปลงร่างะกูที่จิงต้องแ่

ก็สมัชิวเล่ก็เมือนไปเลยไม่จยเสียโอ้จกันเ่อเที่วจกนอ่ะ้าทีวีงก็่เ่เจ้าจช่างนักเกอวเอ้องเตะยู่เสียโอปอเดอร์ก็ได้นะเย่าต่อทั้งหมดชุดนี้เป็นชุดนินจาไอ้กุ้งก็เทที่เจรอ เราไปกันไม่เหนื่อยนะเราไปกันไม่เหนื่อยนะนิงจ่าสพทจมัวสจมัวอีลก็จู่กวันนี้จะขึ้นต้มไหมต้อมยางตัวนี้ ขึ้นไปเอาตัวต่ออยู่นี้ครับผมกำลังไปเอาอันนี้มันใหญ่แล้วก็ตัวนี้น่าจะดุมากนะดูเหมือมนว่าจะดุแน่นนอนเลยอันนี้จะขึ้นไปไ นนิจา <Ninja. S 2> ต่อยพวกนี้มันนักกรอบมาก เด็ดเลยสะอ่ะโอ้我ะขนอน啊โอ้โจ แต่เลยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเนี้มันมีลูกอยู่เนาะอุ่นจนยกขึ้นมาอย่างแร้ก็ เออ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  ừ. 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 ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากร้าต่อตาโน่รู้ต่อเหลืองนะครับต่อเหลืองครับไอจอดี่ไอจตดาวมึงต่อตาอย่า